เอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Clash of Clans ตอนนี้เราก็อยู่บ้าน 7 นะฮะ แต่ของก็เป็นบ้าน 6 วันนี้เราจะมาตีบ้าน 6 กันนะครับ โดยใช้สูตรแม่มดตามนี้นะครับ เอาล่ะ ไปลองกันเลย ผมจะทำลายปืนคู่ก่อนนะครับ แล้วก็ปืนอันนี้ ผมจะวางทางด้านบนฝั่งขวานะครับ แล้วปล่อยประตู ผมลงแบบผิดไปหน่อย ทำให้ตัวจักรกลตายนะครับ แต่ก็เก็บ 3 ดาวมาได้ โอเค อันนี้ดูเหมือนจะง่ายนะครับ อุ๊ย อ้าว โอ้ ลงผิดอ่ะ ไม่เป็นไร ลงไปแล้ว ลงไป ผมว่าชนะนะเนี่ย เอาละฮะ ก็เป็นไงกันบ้างกับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย